ครับเจอกันอีกแล้วครับ กับทะเลนาทับ นี่ทริปนี้2 วัน 1 คืนครับ ทะเลนาทับ นำโดย พี่ตู่ทะเลหลวง นี่เรืออยู่นู่นครับ เสบียงเพียบ โอเคขนของก่อนครับ แล้วก็จัดเลยนะครับ ผัดเผ็ดไก่ ครับ วันนี้มาเป็นลูกมือไต่นะครับ ทำกับข้าว นี่ เสบียงครบ ผักครบ ข้าวครบ ชีวิต บนเรือครับหนีโคโรนามาอยู่ในเรือ โอเค ดูเอ็มดูหน้าทีมงานหน่อยครับ ทีมงานนักล่า สองมหาสมุทรนะครับ ทีมงานก็ครบแล้วนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทำอะไรอยู่
นี่ วันนี้พาน้องชายมาด้วยลงเรือครับ นี่พี่ตู่ทะเลหลวงครับ เรืออะไรนะโชคอินเตอร์ครับ นี่เฮียสุยประดังนะครับวันนี้ชายเดียวนะครับ
น้องดังไม่มาครับเอาน้องดังมาครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
น้องเป็ดครับ
คัน7ครับ 9,000 กว่า
ครับ สวัสดีครับ ลงจันทร์นะครับตอลิง
โอ้ยคันครับ
กันนึงครับ นี่ตอลิงกันด้านหลังครับ อันนี้ก็เสียดักครับ เสียดักปล่อยตอลิงเลยครับ วันนี้ไก่ แน่ๆครับเน้นๆเดี๋ยวก็ดูผลงานกันนะครับ นี่ตอลิงข้างหลังครับวิ่งออกจากนาทับนะครับนาทับทะเลแสนสวยครับ
เป็น3 2 1
GTI เพชร USA ครับหมุนซ้ายอย่างดีเลยครับ ขอบคุณครับมาดูผลงานนะครับ
ถึงหมายแล้วนะครับเมื่อกี้ทอยลิงไปไม่ได้ตัวนะครับ ถึงหมายแล้วเราก็มีเพื่อนด้วย หนึ่งลำ เดี๋ยวเราจะแวะกินข้าวกันนะครับ มีปลาเค็มนะครับ ข้าวก็หุงมาแล้ว เรียบร้อย แล้วก็ นี่ก็เป็นผัดเผ็ดไก่นะครับ นี่ สีน่ากินมาก รอทอด ไข่นะ ร้อยแล้วครับ ข้าวครับชีวิตในเรือ ผัดเผ็ดไก่ เทรนเนอร์ นายเป็นเทรนเนอร์ก่อนนาย เก็บดีเก็บดีเก็บดีข้างหน้าเก็บดีเก็บไปได้ที่ ลองเก็บใจเย็น อัดไปเลยถ้ามันหลากได้ไม่ต้องอัด ถ้าหลอกดังบื้อปนั้นไม่ต้องอัด โยกโยกปั๊ม
สนุกมากเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
วันหลังพาเราไปเที่ยวใหม่นะ
นั่นแหละตรงนี้อยู่แก่ตัวตักกระดาษ รถอะไร รุดแล้ว
เอา
ไม่เบ็ดยุ่งกันเลย กันนู่นงัดด้วย
เอาแล้วครับเอาอีกแล้วครับ เชตาลอนครับ เชตาลอน นู่น เดินมาลงมาลัง
จิกเลยตกไป
ตกใส่หมึกได้ ทวินพาวเวอร์เริ่มนะครับทวินพาวเวอร์ครับ
ไอ้บอกมึงอย่าไม่แข็งแรง
มันลากอยู่นะ
ตาย แต่นั้นไม่ก่อนตายอย่างเดียวแต่ไม่แข็งคือตายตรงไหน
ครับผม
ก็เยอะไป ก็เยอะเดียวก็เลย เล่นเรื่อยๆ เล่นออกมา
เล่นเรื่อยๆเล่นเรื่อยๆปล่อยไว้นี่นิ่มๆ ตัวนิ่มๆนี่เดี๋ยวมันหลากเลยมันนี่เรือถึงไปทางบืดเดี๋ยวอะไร
ก็เยอะยุ่งเด็กก็เยอะ
ไม่โดน
ยุ่งนี่ยืนรอตรงนี้เดี๋ยวผามันมาตรงนี้เองไม่ต้องไป
ลงมาลงมาลงมา
ก็ได้
ตัวลงมา
ก็ขยับตัวอะไรมั่ง มาแล้ว
มาแล้วครับเจตะล่อนครับ ร่อนทะเลโดยเรือ อะไรนะ
โชคอินเตอร์ จำแมน ทะเลหลวง จับกับต้องคันนี้
ปล่อยไปเรื่อยๆนี่ กดแล้วหมุนแล้ว ปัดเลี่ยนเดี๋ยวทุกปี เห็นไหมเขาบอกไงไหนมันกดได้ไหม บอกมันเล่นเรือนี่ คันใหม่ครับล้อก็ใหม่ครับทวินบาวเวอร์ครับ สนับสนุนด้วยเสื้อชิมาโน่ หมวกชิมาโน่ คนอาจตักบอร์เดอร์ เป็นกำลังใจด้วยครับช่างเอ็มโมดิฟายด้านนอก ซ่อมรถ ซอยมัสยิดครับ สองคนมายุงแล้วครับ กลัวตกลีครับ <laughs> ผ่อนพาดไปฟ้าไปฟ้าไปซ้ายหัวเลย ซ้ายหม้อเลย ว่าเดินไปรับไปล้างไม่เชื่อผมเลยเกี่ยว เดินรับไปล้างนู้ เออไปตาเททางกว้างนู้พาไปตายนู้เออ เออ พาไปตา เออ ใช้ได้ครับไซส์ใช้ได้ครับ
ใจเย็นใจเย็นมันวิ่งใจเย็นหยุดมันบ้าง
เออใช้ได้ครับไซส์โอเคครับ
เข้าไซครับเข้าไซ
เอาปั๊ม
ปั๊มมาปั๊มมาแยกเข้าตรงเรือปั๊มมาแยกเข้าตรงเรือปั๊มมา
ปั่นเรียบร้อยนะบาดว่าเดี๋ยว
จุมิ จุมิเออมันมาแล้วมันเอามาเลยฮะมันแล้ว
เอา เลย
มาแล้วมาแล้ว
เอาเกียวเกียว
ปั๊ม
เออ
โอเค
โอเค ไหนไปจูบาดิ ยูฮู
มาที่ว่ามาที่ว่า อย่าเพิ่งพ้นไปเลยป๋ามันอย่างเจียวอยู่ตัวเดียวมันโดด
โอเค
เดี๋ยวป๋ามันโดดป๋ามันเจียวอยู่เลยตัวไปลุดลุดตัวเกียวจับไปก่อนป๋า
เชตาลันจันตะเล
ซึ่งใหม่ใหม่ถูกว่ามันเลยมายื่นยิ้มอยู่
เอานี่
ทุกตา
โอเคครับอัดด้วยดักสตาร์บอร์เดอร์
เผาพอแรงนะแรงมา
ก็กางแขนไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไว้ไดหมึกคืนนี้ครับผม
การได้3 ชั่วโมง อุณหภูมิ ที่ มันตายอยู่วะ มันเราที่ว่ากัน เนี่ยผมยังเป็นอะไรกัน
ตอนนี้ก็กำลังกางไฟอยู่นะครับ นี่ นู่นไงครับ กางไฟไว้ไดหมึกนะครับ กางไฟเอาไว้ไดหมึกคืนนี้ครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคืนนี้จะได้หมึกหรือเปล่า นี่ก็ นั่งตกหมึกกันไปนะครับ รู้สึกว่าวันนี้จะมีเชื้อครับ นี่ก็กินกาแฟกันไป โกปี้โกปี้ เอสกาแฟ ตอนนี้ก็ โอ้หมึกสายครับ ดอยย่าใส่ไว้เลยครับ ฝั่งนู้นก็เอาครับ หมึกเข้านะครับ หมึกเข้าครับโอ้ มาตรการจากเสียนะครับสนับสนุนด้วยชิมาโน่ ดูไซส์ครับสวยๆทั้งนั้นครับ ดูไซส์ครับ สดๆดิกๆครับ หมึกเข้านะครับวันนี้เราก็โยกันสนุกเลยนะครับ
สนุกแล้วครับ
ตกได้ทั้งคืนนะครับ นี่เราก็โยได้กันมานะครับ ประมาณ 20-30 ตัวได้แล้วนะครับตกกันเมื่อกี้นี่เองนะครับ หมึกไซส์สวยๆทั้งนั้นครับ นี่ คืนนี้น่าจะตกกันทั้งคืนนะครับ โอ้ยโยครับ ไม่รู้ที่อ่ะนี่ดิ นี่เดี๋ยวสิครับ นี่ดูเอ็มครับ นี่ครับฉีดมาแล้วครับ
สดๆร้อนๆครับ
สดๆ นี่ครับทำข้าวต้มนะครับข้าวต้มปลาหมึก หมึกสด
นี่ หมึกสดเอาหมึกสด
ดูครับนู่น
สด
ตอนนี้ก็ต้องลงไปกินในทะเล
สดกว่านี้ก็ลงมากินในทะเลนะครับ สดกว่านี้ก็คือพี่เลยนะน้องไอ้เหี้ย สดกว่านี้ก็ต้องลงนะไม่ใช่พี่ ต้องลง
ครับตอนนี้เราก็กำลังจะหลีไฟนะครับ ทอดแหนะครับ แต่ไม่รู้ว่าหมึกจะขึ้นหรือเปล่านะครับเมื่อคืนตก หมึก ได้เป็นร้อยครับ ทอดแหด้วยพี่ตู่ทะเลหลวงนะครับ เรือโชคอินเตอร์ครับ เดี๋ยวเราจะมาหลีครับ หลีไฟแล้วครับ หลีไฟแล้ว
ไอ้อย่างเนี้ยตบเลย
บอกตะกี้ตลก เดี๋ยวตบกลางเกมแรง
ได้กว่า
ก็หลีไฟเรื่อยๆครับหลีแล้วนะ ขึ้นหรือเปล่าครับ ขึ้นหรือเปล่าครับ ขึ้นมาแล้วไม่มากแต่ โอ้ โอ้ โอ้โห อ่ะ พอเดือนตกนี่ดูครับเป็นร้อยนะครับ ไม่ใช่น้อยๆครับ เป็นร้อยเลยครับโอ้ย
นี่คุณมาเป็นฝูงเลย
เป็นร้อยเลยครับ ถ้าเป็นเรือยกตะตุนนะ ฮะ สาวดิไปช่วยสาวดิ
เดี๋ยวเล่าสิ
ช่วยสาวดิ ไปเร็ว ช่วยสาวหน่อยครับ คนเดียวสาวไม่ไหวครับ เพราะว่าพี่อายุเยอะ
เบา
เดี๋ยว ช่วยสาวครับ
เท้าออกน้องน้องแก้ม
ไม่มายกวนก็ดูไงยกเลยไหมนี่
ยก
ยกเลยยกเลยยกเลย
ขึ้นไปเลย
โอ้โหดูครับ
ใหญ่ทุกแก้มใหญ่ทุกแก้ม
ใหญ่ทุกแก้มเลย
แก้มซ้ายเหมือนกัน
โอ้ยเป็นร้อยครับ
ใหญ่ทุกแก้มน้องใหญ่ทุกแก้ม
โอ้ยกไม่รอดดูคนเดียวนักจังเลย
ครับ
นายอดช่วยยกที่นายอด
ใหญ่ทุกแก้มใหญ่ทุกแก้ม
ดูครับเป็นร้อยเลยครับหมึกเป็นร้อยครับ โอ้โห โอ้โห ออกที่ออกที่ออกที่
โอโลมา
นี่ครับ หมึกทั้งนั้นครับแจ๊กแจ๊กครับ
บอกว่ายกไม่ขึ้นนี่ที่
โอ้โห โอ้ย โอเคครับเดี๋ยวเลือกหมึกก่อนนะครับ นี่เราก็มานั่งคัดหมึกนะครับเอาตัวที่ตายออกนะครับ
นี่นะยกนะนี่นะ
ห้องขังไม่พอนะครับ พอตกได้ก็เยอะแล้วครับ เมื่อกี้ก็ทอดแหไปก็ เกือบเป็นหมื่นตัวนะครับ
ตะการนั้น20 โลนะตะการนั้น
ดูในตะกร้านะครับ ชูหน่อยชูหน่อย
8 โล
ชูหน่อย ชูตะกร้าหน่อยเอา
ยกไม่รอดครับยกไม่รอด
ยกไม่รอดเลยนะครับ
ตะการนั้น20 โลครับ
ช่างเอ็มบอกว่ายกไม่ไหวครับ
อันนี้ก็
หรือดีผมยกคนเดียวช้ำฮักเหมยหลัง
เอวลันเลยอะช่างเอ็มบอก
ดูตัวตัวครับ หมึกศอกก็มี
ตัวนั้นไม่ตายที่ไม่ตายที่
หมึกศอกก็มี
อย่าไปให้อินซี่ชอบตัวนั้น
ไอ้เหี้ย
อินซี่7 โลกระจองแหละ
เอาไว้รออินซีครับ
ช่วย
อินจี้จงไปเลย
ที่7 โลจองแหละ
มันขัดยากน้ำดำ
ไม่เดี๋ยวนางเริ่มไป ตักเลยฮะดูเอาตุ้งตัก
โอเคครับ
เอาตุ้งตักน้ำเลยเนี่ยตรงนี้ตักน้ำออก
นี่เราก็เตรียมตัวที่จะหลีรอบสองนะครับเมื่อกี้ได้ไปแล้วนะครับหมึกทำเหยื่อนะครับ ตอนนี้จะเอาหมึกรอบที่สองนี้จะเอาไปฝากคนที่บ้านนะครับ คนที่บ้านต้องได้กินหมึกครับ พี่ตู่กล่าวไว้ นี่เดี๋ยวรีไฟแล้วนะครับ เริ่มรีไฟแล้วครับทีละดวงนะครับ ทีละดวงนะครับ นี่เดี๋ยวจะไฟรีครับ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะขึ้นมาหรือเปล่านะครับ
ตรงนี้ก่อน
รีไฟเรียบร้อยแล้วครับ ดูว่าขึ้นไหมนะครับ เอาเลยนี่จังหูนี่ โอ้เตรียมแจ๊กแจ๊กแจ๊กครับแจ๊กแจ๊กเห็นไหมครับหมึกทั้งนั้นครับ ว้าว รอบนี้ได้ไม่เยอะก็โอเคนะครับ เอาไปฝากคนที่บ้านนะครับ คนที่บ้านต้องได้กินหมึกนะครับ เรือโชคอินเตอร์นะครับ นำโดยพี่ตู่ทะเลหลวงครับ ดูครับยกกันไม่รอดเลยครับทอดแต่ละทีนะครับ
ใหญ่ทุกแคบนะครับ อยาก
ดันออก
โอ้ โห ดูครับ
อะไรอ่ะมากี่ตัวเนี่ย
ได้แต่ว่า
ได้
ไหนเลยที่รอบนี้ได้ไม่เยอะนะครับ ก็พอโอเคอยู่นะครับ
ต้องปั่นเป็นชั่วโมง
โอเค
ร้อนนี่วันนี้
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ เช้าอันเบิกบาน ซีฮี ดูครับได้มาหนึ่งเข่ง ข้างหลังหนึ่งเข่งข้างหน้าหนึ่งเข่ง เช้านี้เราก็จะมาต้มหมึก นี่ ต้มหมึกครับ
ตะคอ
ลอยสายอะ
โอ้ตรงนี้จะได้ตรงนี้จะได้ จะได้ตรงนี้จะได้ครับลองสักคราวครับ
เอาแล้วอยู่ไหน
เก็บเร็วเก็บเร็ว
เก็บ
ถอดเสื้อหาเรื่องปลาครับ
เก็บไปเก็บไปข้างหน้านู่นเก็บไป เก็บไปด่า เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเช่อยู่ปลาแป๊บเดียวนี่มันวิ่งเข้ามัน
เลย บอกเลยว่าอ้วนลำเจ้าเป็นฟันนี่นี่
นี่ก็นั่นน้ำขึ้นน้ำลงใต้นะ
เอาลูกเอาเทียงไม่ออกแล้ว หมาพอแล้วกันเทียงไม่ออก
เย็นอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
ตัวจันครับโอ้ย
ไม่ อยู่แล้วเรื่อยๆ
โอ้ยเน้นมิมไปเลยครับเล่นในปากหลวมไปเลยพี่ตู่บอก
ครับ เล่นในตายไปเลยนี่เล่นในลอยไปเลยบอกว่าเล่นในลอยไปเลยตัว
เอาเดี๋ยวกด
กดไปเอ็มพี
อ๋อเบรกออกนี่วะ
ให้เบรกออกไป จูงเวียงขวาไปนิดนึงจูงเวียงขวาไปนิดนึงจูงเวียงขวาไป แยกเข้าใต้ท้องเรือมาออกมา
มา
ออกมาจูงออกมาจูงออกมา จูงออกมาจูงออกมา
กดอยู่มันกด
จูงออกมาไป จูงออกมาจูงออกมา ระวังระวังไปจักจูงออกมาจูงออกมาจูงออกมาไปจัก เราไปจักไปจักจูงมาเรามาจักจูงจูงจูงเวียงออกมาเวียงออกมา ปั๊มออกมาปั๊มลอยก่อนปั๊มมาลอยปั๊มไม่ลอยเลย ปั๊มไม่ลอย เดี๋ยวยังเข้าไปทางนู้นอยู่เรื่อยนู่น เวียงไปทางนู้นเวียงไปทางนู้นหน่อย ออกหน่อยเวียง
ไม่ไปเก็บดู
เก็บดูมันเวียงไปทางนู้น เรากันนิด กันนี้มีไหม เดี๋ยวไปข้างหลัง ระวังระวังไปจักดูไปจักดู ระวังระวังระวัง
เอาไปทางนู้นลาว
เอาขั้นเอาขั้นของคุณที่อัน
เรียบร้อย
กันพันเลย
ดูปัดรถ
ใช่ไหม
ไปแล้วปล่อยมาเลยไม่ทักอ่ะ
ปล่อย
เดี๋ยวรถมาก่อนรถมาก่อน
ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน
รถมาก่อน
ปล่อยได้ไปก่อนปล่อยได้ไปก่อนเลย
รถมาก่อน
ไม่แต่เล่นอยู่ในหัวไหนแก
ไม่เอาปลาก่อน
เดี๋ยวซ้ายมั้ย จูงซ้ายหมอนนะยอด จูงซ้ายมา
โอ้ตัวใช้ได้เลย
รถ
หนังนิดนึงหนังนิดนึงหนังนิดเดียวลอยขึ้นมาหนังนิดเดียวลอยขึ้นมาก่อน หนังนิดเดียวลอยมาจุงมานี่จุงมานี่จุงมา จุงมานี่ไม่ต้องสนใจอะไรก่อนสนใจปลานี่ก่อนมา
โลฟันเนาะ
มาจุงมานี่เลยจุงมาที่ผมนี่
เอาไปเลยข้างหลัง
ไอ้ยาไม่ช่วยกันเลยยา ปลาติด ไม่ค่อยเก็บกันเลยถ้าไม่บอกไม่เก็บเลยนี่
เดี๋ยว
ผือสักทีไม่รู้ สายคว้าต้องเก็บเลย เดี๋ยว นมเบาๆอ่ะนมเบาๆอ่ะ
มาพ่อมาลูก มาพ่อมาลูก ยูฮู วันนั้นเช้าแล้วครับ เอาด้วย
เต็มกองเลย
ข้างบนข้างบนข้างบนกล้องข้างบนกล้องข้างบน
บอกแล้วเอาแกที่
นี่
ไม่เวลาปลาคือไปที่ต้องเก็บนะเก็บโคตรแป๊บเดียวนี่
เร็ว
เออ
เป็นโล่หยอ
เก็บที่ไปดูขั้นนี้ไปดู
อย่าตึงมากเล่นไปเลย
ครับ ซ้ายลอยไม่พือเดินมาหลังเห็น
ไปเลยเบา
มา แล่ซ้ายมัน
ไม่ต้อง
ดูสายมันด้วย
กระตุกมาก ไป
ตันนายิ้มสักเดียวนี้นะ ยิ้มนิดอ่ะ อันนี้ ชอนเลยครับเชทารอน ชม
ตะกุมตะก้อเกี่ยวไง บอกว่าปลากินจับที่สุพรรณบุรีเลยล่ะ
ไม่พ้นโฉมอีกแล้วครับ
ไม่ถึงกับใหญ่มากแต่โอเคครับ
โอ้แต่โอเคดู ฟังเสียงแล้วไอ้เยอะไม่ทันครับ
วิดวิดวัดครับวิดวัดครับ
เล่นในบายใจไปเลยเอาไอ้ปากล้วมไปเลย
เล่นไปใจไปเลย วิดวัด เราเป็นหนุ่มใช่ไหม
ดูครับ
จบ
ช่างเอ็มโมดิฟายนะครับ เอาเลยตา มันยึก
ตรงนี้ครับไม่งวนใครครับไม่งวนใคร
มันอยู่ไม่นิ่งเลยเดี๋ยว
ยกขึ้นมายกขึ้นมาเบาๆอย่ายกกระตุกยกเบาๆยกเบาๆยกเบาๆขึ้นเองนะยกเบาๆมันหล่นอยู่
นิ่มนิ่มนิ่ม นิ่ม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  นิ่มนิ่ม ยื้อไปก่อนถ้ามัน มันยื้อไว้เลยคือ
อยู่นี่ มันจะหมุนอยู่ยกเบาๆปั๊มลงไป
ปั๊มลงไปเบา
เบาๆยกเบาๆขึ้นมาอย่ายกแรงๆอย่ายกแรงๆยกเบาๆลงเรื่อยๆใจเย็นๆมันนั่นแหละนิ่มๆมัน
เห็นลูกกลัวแล้ว
เห็นลูกบัวแล้วขึ้นมาเบาๆอย่าลูกบัวชนนะ
โอ้กระทะแต่เลดขึ้นมาแล้วครับ
อย่าลูกบัวขึ้นอย่าลูกบัวชน
อย่าปล่อยไปนั่นเลย
อย่าไปเปิดปนั้นแหละปลาติดอยู่ในนั้นตัวเปิดปนั้นกู้มัดใช้
ยกขึ้นยกขั้นยกขั้นยกขั้น ไอเปียครับ ไอเปีย
ไอเปียโอ้ยไอเปียหรอก
จู
ไม่ชู่เลยตัวเท่านี้
ไอ้ยาไหนเลยดิคนนั้นจูดิ ไอเปียครับมาดูดิ
ไอเปียครับไอเปีย
น้องเปีย อัดโดยช่างเอ็มครับ
เปียครับ ครับ
โอเค
2 โลเหลือ
มื้อเที่ยงครับผมมื้อเที่ยงครับ ผัดผักใส่หมึกนะครับ แกงส้ม ปลาอะไรนี่ ปลาโฉมงามโอ้ย ช่วงนี้ก็จะเงียบหน่อยนะครับ เงียบเหงาเงียบเหงา นี่จิกยิงกันไปครับ ปักเที่ยงครับปักเที่ยงครับ
จอน นู้นจอนตะข้าวนู้นวัก
เอาวัก วักมาวัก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 ลงวัก
นี่ กินข้าวกลางเลครับชีวิตในเรือครับ
เข้ากลางเลย
มาเลยมาเลยมาเลยกินข้าวเที่ยง
กินข้าว
นี่เราก็ถึงฝั่งเรียบร้อยนะครับ ถึงเราจะไม่ได้ตัวนะครับ คลื่นลมแรงนะครับวันนี้ โอ้ดู นี่หมึกแจ๊กๆเต็มเสียเม็ด
เป็นเสียเม็ด
อ๋อ อินทรีลูกของใครวะ ไอ้ยะ กบช่อนเลไปเลย นี่เรือโชคอินเตอร์นะครับ สนใจจองเรือได้ครับ เบอร์โทรครับเบอร์โทร
0887840119 3 ทุ่มไม่ต้องโทรมาแล้วนะครับออกทะเล
โอเค ครับจบทริปแล้วนะครับ ดีนะได้กลับเข้าฝั่งทันนะครับดูยอดมะพร้าวครับ ดูยอดมะพร้าวซะก่อน เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ